ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง บ้านสีขาวกับดำ ค้นหาว่า ค้นหาว่าสรรพสินค้าอยู่ตรงไหน อ่ะ นี่ไง อยู่ที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ต ต้องไปบอกลูกสักหน่อยแล้ว บอกลูกดีกว่า ลูก ลูก ลูกจ๋าอยู่ไหนอ่าฮ่าฮ่าอ่าฮ่าฮู้ฮู้ฮู้ว้าฮ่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 าอื้อหือฮ่าฮ่าไอ้ฮีฮ่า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 วะยะยะ เอา ดูทีวีเหรอ ไปห้างสรรพสินเอ้ย ไอร้านซูเปอร์มาร์เก็ตมา ไม่ไปครับผมจะดูคนเล่นตลก นั่นก็ได้นะ เออ ถ้าลูกไม่ไปนะแม่ไปแล้วกัน ต้องเอากระเป๋าไปด้วย นี่ไง ต้องนี่ก่อนนี่ เดินไปดีกว่า เออ ฉันไปด้วย รถดีกว่า บื้อโอ๊ยโอ๊ย บื้อ ว่าแต่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ไหนเนี่ย มันจะอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวไป ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตน่าจะอยู่แถวนี้นะ ไม่เคยไปมาก่อนเลย อยู่แต่บ้าน นี่ไงร้านซูเปอร์มาร์เก็ต โอเค มาแล้ว ปืน มาแล้วจ้า มาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปริมมินแล้วไปริมด้วยค่ะฉันขอ ฉันขอข้าวปั้นหนึ่งค่ะ แล้ว เอ้ย เอาข้าวปั้นสองค่ะ แล้วก็ แล้วก็เอาเล หนึ่งห่อด้วยนะคะ จ้า ข้าวปั้นอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างซ้ายคุณนะคะ บีบได้เลยนะคะ นี่ไงข้าวปั้นขอข้าวปั้นหนึ่งอ่า เลยตรงนู้นจ้า โอเคเนี่ยเหรอเลเฮ้ยเลสีเหลืองเอาไปดีกว่า นี่ค่ะ โอเค นี่ นี่ค่ะ จริงๆ โอเค โอ้โห ลูกยังขำไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย สงสัยต้อง เอากระทะตีสีหัวมาแล้ว ต้องแอบก่อน มาแล้ว มาแล้วลูก ครับมา อืมเสียงดังเกินนะ ถึงแม้ว่าต้องเอากระทะ ลูก ตาครับ ดูนี่นะเฮ้ยแม่เอากระทะ นี่ ดูซิว่ามันจะขำอีกไหม ปิด ปิดกว่า อืมดู ดู ดูตลกและเสียงดังมันกวนทำงานไหมเฮ้ย มันกวนทำงานไหมลูก มา เดี๋ยวพาไปนอนนะ ปะ มันเสียงดังมันกวนงานแม่ ในห้องแม่ในห้องลูกเอานี่นอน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  โอเคนี่นอนได้แล้ว อย่าออกมาดูนะ หนีเสียงดังมาก พอดูละครตลกเสียงดังเลยอืมอืมเอา ตอนแรกเรายังนั่งอยู่นี่นะ ฝันไปไหมเนี่ย ทำเมื่อกี้เรายังนั่งอยู่ ดูละครตลกนี่ ไปดูดิดีกว่าฮะ เขาแม่ห้ามดู ทำไมหื ยังจะเถียงแม่อีกก็มันเสียงดังอ่ะมันรบกวนงานไหมลูกขำเบาๆ ฮึ คนอื่นเขาไม่ขำกวนแม่หรอก ดูก็ได้ครับ อย่าเสียงดังนะแม่ไม่งั้นแม่เอากระทะตีลูกแน่ เข้าใจไหม นะครับ ขำเบาๆ โอ้อะไรเนี่ย ทำไมแม่ต้องโหดขนาดนี้อีกแล้วเปิดดีกว่า เปิดแล้วใช่ปะ เอา ไม่ขำเหรอ รู้ว่ามันแอบขำเอา ไม่ดูละครตลกแล้วเหรออ้าวดีมาก ลบออกนะ ลบออกนะนะ พูดดิ ขอให้แม่ดูนี่ด้วยเถอะอืมอะไรเนี่ยปิดมันก็ไม่ได้ด้วย โอเคดีปิดแล้ว ดูการ์ตูนไปนะ ข้าว ข้าวก็เสร็จแล้วด้วย ไปอาบน้ำมากินข้าว ครับ อะไรเนี่ยแม่ต้องใจดีขนาดนี้ไม่ใช่เหรอทำไมมาโหดจัง โอเค นี่อาบน้ำดีกว่าโอ้ยไม่อยากยุ่งกับแม่แล้ว อืม อืมโอเคฮ่า เห็นชุดเสร็จ นี่ แม่คะผมแต่งตัวเสร็จแล้วครับ ไปกินข้าว โอ้ใส่น้ำปลาร้ามาด้วยเหรอคะแม่ ก็ใช่ไงลูกบอกว่าชอบกินไม่ใช่เหรอ ครับ แม่ไม่อาบน้ำป่ะ เดี๋ยวค่อยอาบ แม่ทำไมตอนนี้โหดจังเลยอ่ะ ต้องแม่ต้องใจดีไม่ใช่เหรอ ก็แม่โกรธความเสียงดังอ่ะ ก็เลย โหดเด็กๆครับงั้นผมไม่เสียงดังแล้วครับ แต่เสียงดังนะ มันจะเข้าห้องน้ำ โอเค อีกกินข้าวเสียงดังละ แม่ แม่บอกว่าไงห้ามกินข้าวเสียงดังครับ อืมเข้าใจไหม เข้าใจครับ เฮ้ยอาบน้ำนานไปหน่อยแม่อาบน้ำนานไปหน่อยลูก ครับ แม่แม่ก็ใส่บูปลาร้าเหมือนกัน ใส่กับอาหารอะไรก็อร่อย ยำอร่อยจริงๆงุ้มน้ำมึม แม่ครับผมกินอิ่มแล้ว งั้นผมขอไปที่ห้องก่อนนะครับแม่ ได้ ไปที่ห้องแม่ โอเค ไม่มีห้องอะไรให้ดูซะด้วยต้องไปดูข้างล่าง อะไรดีอ่ะอ้าวเราขำเสียงดังแม่แม่ก็จะเอากระทะฟาดฉันเหรอ โหดจริงๆนอนดีกว่า เออ โอเคดูละครตลกดีกว่าขำเสียงดังๆให้ลูกแบบนอนไม่หลับเลย <laughs> โอ้ยนอนไม่หลับใครขำวะเนี่ยหรือว่าจะเป็นแม่ แอบดูข้างล่างดีกว่า ของแม่ขำเฮ้ยแม่ขำ เอาไงดีอะ สงสัยฉันเอาต้องเอากระทะตีหัวแม่แล้วดิ เหมือนฉันนั่นแหละนี่ไงกระทะแม่ ค่อยๆนะค่อยๆนี่ ชึบอะชึบอะจึบ แม่ไม่เห็นอ๋อแม่มองจออยู่ อะชึบ อ่ะ แม่ดูเนี่ยค่ะอ๋อ อะไรเนี่ย อาหารสมน้ำหน้า แม่คิดว่าจะตีผมนั่นเหรอ โอ้โหโนหัวไปเลยแม่นอนข้างนอกนะครับแม่นอนข้างนอกผมจัดให้เลยเต็มคะแนนสิทธิ์นะครับ สบายนมเย็น โอเคฉันต้องล็อกประตูแล้ว ไม่ให้แม่เข้า โอเค เอากระทะไปนอนกอดด้วยดีกว่า กระทะสุดที่รักเอาไว้ป้องกันตัวฮ่า